ถั่วฝักยาว บ้าใบ ดูใบของเขานะ นี่ใบเดียวนะ ดูดิใหญ่กว่ามือผู้ชาย ไม่รู้ว่าจะได้กินฝักหรือเปล่านะ ต้นไม้บางทีมันบ้าใบก็คือมัน มันไนโตรเจนมันสูงอ่ะ มันก็เลยมีแต่ความงาม ความยืดความยาว ใบใหญ่ แต่ดอกไม่รู้จะได้จะออกหรือเปล่านั้น ตอนนี้งามมากๆเลย ยิ่งหน้าฝนด้วย แสดงว่าปุ๋ยของเราเนี่ย ไนโตรเจนสูง นี่ในกระสอบนะนี่ หลังจากที่ปลูกแตงโมเสร็จแล้ว ก็ใส่ปุ๋ยหมักพืชสดลงไป เอาแตงโมไปกินแล้วก็มาปลูกต่อเลยนะ ไม่ ไม่ได้หมักดินนะ หมักตั้งแต่รอบแรกนะนี่นะ หกกระสอบ เพื่อนๆสงสัยไหมว่าทำไมผักมันถึงได้งามใบมันถึงได้ใหญ่ ไอ้ต้นถั่วฝักยาวเนี่ย ที่นี่จะใช้แค่สามอย่างเองนะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าใช้อะไรบ้างปลูกนะ ใช้วัสดุ วัตถุดิบวัสดุอะไรในการปลูกนะ เนี่ยมันก็อยู่ในกระสอบแค่นี้นะ แตงโมก็เคยได้กินไปแล้วนะ อุ้ยงามแบบใบใหญ่มาก งามมากๆ ไม่รู้ว่าเสียงภาพจะเป็นไง เพราะว่าไลฟ์สดนี้ต้อง ต้องขอให้มีประสบการณ์หน่อยนะ นี่ดูกวางตุ้งนะเพื่อนๆ ตอนนั้นปลูกไว้ยุบยับเลยเราก็ถอนต้นที่มันเล็กๆออกไปนะ แล้วเราก็ต้นใหญ่ๆเหลือไว้ก่อน เริ่มงามแล้ว ดูนะ แต่คะน้าที่ปลูกไว้นี่ น่าจะเป็นพันธุ์ที่ไม่ดีใช้ไม่ได้เลย ผักบุ้งนะ มีสองวงล้อนะ นี่ก็ถั่วฝักยาวเห็นไหมเพื่อนๆ อุ้ยงามมากๆเลย ใบใหญ่มากๆเลย แต่ยังไม่ออกดอก ก็เกรงว่ามันจะบ้าใบ พวกนี้มันจะบ้าใบนะ แล้วก็มาดูผัก มีสาระบ้างไม่มีบ้างก็แบ่งๆกันดูนะนี่นะ ใช้เท้านะ <laughs> ลองผิดลองถูกนะ ก็ได้มันเนี่ยปลูกมาสิบกว่าต้นได้มันเนี่ย ได้หัวเนี่ยใหญ่หน่อย ส่วนผัก มองไม่ค่อยเห็นแสงนะเพื่อนๆขอโทษทีนะ กล้องมันไม่ค่อยสว่าง อ่าไม่ใช่กล้อง แสงมันไม่ค่อยพอ นี่มาหลบอยู่ในใต้ต้นไม้นี่นะ คะน้าชุดนี้พันธุ์ไม่ค่อยดีนะเพื่อนๆ งามบ้างไม่งามบ้าง นี่เรามาดูนี่กันผักกาดขาว อืม รออีกสักหน่อยถ้าเขาโตเราก็จะต้องลงกระถางแล้ว ส่วนพวกนี้ก็ลงไปแล้วมันเหลือๆก็เลยจับยัดไปเลย สามสี่ ต้น ฝนมันตกทุกวันถ้าดินมันแฉะมันก็จะไม่ค่อยดีนะเพื่อนๆ ไม่รู้เสียงจะเป็นไงนะ ถ้ามันไม่ดีก็ขอโทษด้วยนะเพราะว่า เราไม่รู้ว่าเน็ตของเราเนี่ยในมือถือมันจะแรงพอหรือเปล่า มาดูกวางตุ้งที่ปลูกกันนะ มีสองต้นนะเทียบกันเลยนะ มองเห็นไหมเพื่อนๆนี่ โทษนะ กระถางนี้นะ ดินหมัก กากกาแฟอย่างละครึ่ง ก็ให้ปุ๋ยรดน้ำอะไรเหมือนเดิมนะ แต่อันนี้ อันนี้กากกาแฟร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะนี่เพื่อนๆนะนี่ วันที่ห้าเดือนแปดหกเจ็ดนะก็ ก็เดือนฝ่าๆอ่ะดูนะ เป็นการพิสูจน์ว่ากากกาแฟ ก็สามารถทดแทนดินได้นี่กากกาแฟร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะแต่เราให้ปุ๋ยเหมือนเดิม ปุ๋ยหมักน้ำปลาหมักอันนี้ก็ปุ๋ยหมักน้ำปลาหมักแต่ว่าจะเป็น อันนี้ดินครึ่งกากกาแฟครึ่ง แต่นี่กากกาแฟร้อยเปอร์เซ็นต์ดูสิต้นใหญ่กว่านะปลูกพร้อมกันนะชุดชุดเดียวกันพันธุ์เดียวกันนะ กวางตุ้งนะ ก็ถือว่ากากกาแฟนี่ก็ เป็นวัสดุทดแทนดินได้นะเพื่อนๆนะพิสูจน์ได้เห็นแล้วนะแต่ว่าของผมนี่จะหมักก่อนนะไม่ได้เอากากกาแฟสดๆนะเราจะหมักก่อน ส่วนนี้ก็ปลูกธรรมดา ก็มีใหญ่มีเล็กนะแต่นี่ปลูกดินดินหมักธรรมดานะ ปลูกก่อนก็จะโตใหญ่กว่านะดูนะเพื่อนๆ ไม่ต้องมีที่มากก็สามารถปลูกได้นะครับ มีใหญ่มีเล็กนะ แต่ถั่วฝักยาวงามมากๆมันจะบ้าใบแล้วผมรู้ เดี๋ยวเราไปดูไอ้นี่กันไหมไอ้ อะไรอะฟัก ฟักก็บ้าใบเหมือนกันนะเพื่อนๆ เราพยายามปรับปรุง ปรับปรุงปุ๋ยนะให้ก็ให้เหมือนกันปุ๋ยปุ๋ยหมักพืชสดน้ำปลาหมัก แต่เราปลูกลงดินนะเพื่อนๆนะ นี่ดูมะนาวมะนาว หลังจากตัดแต่งกิ่งแล้วก็แตกใบใหม่เต็มเลยแต่ลูกก็ยังมีอยู่นะยังติดอยู่นะเพื่อนๆ อันไหนที่มันมีติดเราก็ปล่อยไว้ก่อนเดี๋ยว มันใหญ่แล้วเราก็จะ ตัดมาชิมให้ดูไม่มีเมล็ดเลยเพื่อนๆมีลูกใหญ่อยู่สามลูก นี่เริ่มใหญ่แล้วนะนี่ มองเห็นป่ะเพื่อนๆขอโทษทีนะตอนนี้แสงมันย้อนหน้าผม นี่นะที่วันนั้นทำคลิปให้ดูนะ มีสองต้นตอนมาจากต้นแม่ต้นนี้ นี่สองต้น มาดูไอ้นี่ ฟัก เป็นอะไรที่งามมากๆเพื่อนๆดู ดูดูดูก้านมันดินี่มองเห็นไหมผมแสงมันย้อนตานะ ใบใหญ่งามแต่ออกแต่ดอกตัวผู้ยังไม่มีดอกตัวเมีย ผมมีทำคลิปไว้นะตอนนั้นปลูกเนี่ยเนี่ยเนี่ยนะมองเห็นไหมครับต้นเล็กๆนะเดี๋ยวไปดูในคลิปได้นะแต่ตอนนี้ใหญ่และยาวเรื่อยไปเรื่อยเลยนี่ดอกดอกก็มีอยู่นะ แต่ดอกตัวเมียไม่มีมีแต่ดอกตัวผู้ โอ้โหมันงามจริงๆบอกปุ๋ยสูตรนี้ดินหมักสูตรนี้ สุดยอดมากๆ เพื่อนๆก็ลองทำดูนะแต่ถ้าปลูกผักกินใบเนี่ย สุดยอดเลยผักกินใบ มันจะงามใบจะใหญ่ ไปดู ดูไอ้อะไรอ่ะเมื่อกี้เนี่ย ถั่วฝักยาว มันบ้าใบเห็นไหมเพื่อนๆใบใหญ่มากๆ เราไปดูกันนะว่า ใช้ดินอะไรนะผมมีไว้นะคลิปนะตอนนี้เดี๋ยวจะไปเปิดให้ดูว่าที่เนี่ยใช้ดินหมัก ปุ๋ยหมักพืชสดแล้วก็น้ำปาล์มหมักนะ นี่นะดินหมักนะ อ่านี่ดินหมักอันนั้นปุ๋ยหมักนะนี่เราต้องทำเรื่อยๆนะเพื่อนๆอย่างที่ทำคลิปไว้นะเพราะว่าเราใช้เรื่อยๆเราต้องทำเรื่อยๆอ่ะเดี๋ยวเรามาดูดินหมักกันนะ หมักไว้หลายวันแล้ววันนั้นทำคลิปไว้แต่ไม่รู้ว่ากี่วันเปิดก่อนนะปึ๊บ ขออนุญาตนะเปิดก่อน โอ้โหนี่ มีราขาวแต่เริ่มจะหมดไปละ ยังมีหลงเหลืออยู่นี่นี่ราขาวแต่ร่วนแล้วตอนนี้เริ่มจะร่วนละ ดูสีสิ เนี่ยปลูกอะไรก็งามดินหมักนะ อินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะเพื่อนๆเนี่ยพืชผักมันโตเร็วก็เพราะใช้ดินหมักเนี่ยนะ นี่ราขาวยังมีอยู่บ้างนี่ หลายวันแล้วราขาวก็จะหมดไปแต่ไปปลูกได้แล้วนี่กำลังอุ่นๆนี่นะ เดี๋ยวขออนุญาตล้างมือก่อนนะ ไม่ล้างดีกว่าเดี๋ยวมาดูนี่มาดูปุ๋ยหมักพืชสดกัน ปุ๋ยหมักพืชสดไม่รู้กี่วันแล้วเดี๋ยวดูก่อน แต่ทำคลิปไปแล้วนะเพื่อนเดี๋ยวขอเปิดก่อนนะ ต้องคุมให้ดีไม่ให้น้ำลงนะเพื่อนๆอย่าให้โดนแดดอย่าให้โดนน้ำโอ้โห เพื่อนๆ ราขาวเยอะมากๆเลยเดี๋ยวนะเดี๋ยวดูนะ เห็นไหมเพื่อนๆนี่ไม่ใช่หิมะนะเพื่อนๆนี่เป็นราขาวนะนี่เห็นไหม โอ้โหนี่ดู ชุดนี้เราปรับปรุงนะว่า เราทำแบบบำรุง ดอกให้ให้บำรุงลูกให้ติดลูกติดดอกนะเราจะใส่อาหารไก่ไข่ดูดิ โอ้โหนี่เย็นแล้วนี่เพื่อนๆโอ้โหนี่ดู ไม่รู้นะผลงานของการไลฟ์มันจะเป็นไงเพราะว่านานๆเราไลฟ์ทีนะเราไม่ค่อยมีประสบการณ์นะ ถ้าเน็ตไม่ดีมันก็ โอ้โหนี่กินไปถึงข้างล่างเลยเนี่ยถ้าใครทำแบบนี้ได้นะผักจะงามมากๆเห็นไหมเพื่อนๆนี่กินไปยังก้นกระมังกระทะไอ้กระมังเลยนะนี่ดู เห็นไหมนี่ นี่แหละคือโปรตีนของผัก ไปใส่ผักผักจะงามมากๆแต่ ชุดนี้เราจะมีอาหารไก่ไข่ยังมีเม็ดๆอยู่เลยนี่ เราจะไปใส่พวกถั่วฝักยาวเพราะตอนนี้มันบ้าใบ เรื่องไนโตรเจนเนี่ยเรา ก็ไม่แพ้คนอื่นนะใบจะใหญ่งามถ้าเป็นผักก็จะงามกินได้งามกินได้ไว แต่พอมาเป็นพืชฝักเนี่ยมันจะบ้าแต่ใบมันจะไม่ออกดอก เราก็เลยปรับปรุงสูตรเพื่อมาใช้ เนี่ยสูตรเนี่ยเขาเรียกบำรุง บำรุงดอกบำรุงผลนะผมมีทำคลิปไว้แล้วนะมันโอ้โหดูราขาวนี่ นี่กินไปถึงข้างล่างเลยนี่ เพื่อนๆอาจจะเห็นว่าผมทำคลิปบ่อยๆนะเนี่ยมันต้องทำไว้เดี๋ยวเวลาใช้แค่นี้เห็นว่าเยอะๆเนี่ยไม่พอนะเพื่อนๆเนี่ยไปใช้เราก็จะไปใส่ผัก ผักอาจจะไม่ใส่ละ เพราะว่ามันบ้าใบแล้วผัก เราก็จะใช้ปุ๋ยหมัก พืชสดที่ไม่มีอาหารไก่ไข่นะเราก็มีทำไว้นะ นะ ปุ๋ยหมักพืชสดของเราอินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะเพื่อนๆเคมีเราจะไม่ยุ่งเลยแล้วเพื่อนๆก็ดูแล้วกันว่าการที่เราไม่ยุ่งกับเคมีร่างกายเราก็จะแข็งแรงสมบูรณ์นะ สามอย่างนะที่จะบอกนะเพื่อนๆนี่ดินหมักนะ มันต้องทำเรื่อยๆนะเพื่อนๆดินหมัก ปุ๋ยหมัก เดี๋ยวไปดูอ่าเราไปดูน้ำปลาหมักกันนะเพื่อนๆ ที่นี่มีเยอะมากน้ำปลาหมัก เพื่อนๆบอกว่าขายไหมถ้าใครอยู่ใกล้แวะมาเอาเลยผมจะแบ่งให้ใช้แต่ว่า ถ้าส่งไปเนี่ย น้ำปลาหมักมันมีน้ำหนักเยอะค่าขนส่งมันน่าจะแพงนะ ฟางเราก็มีเราเก็บฟางไว้นะ นี่ของจริงนะเพื่อนๆที่เห็นนี่ของจริงหมดนี่ นี่นะเพื่อนๆดูนะ ดูนะว่าผมหมักไว้ตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ดูนะยี่สิบสามสิบหกสี่นะ วันนี้ วันนี้ยี่สิบเก้าหกเจ็ดนะเพื่อนๆมีการเติมน้ำมะพร้าวไปแล้วนะดูนะ อันนี้หัวเชื้อร้อยเปอร์เซ็นต์นะเพื่อนๆ เดี๋ยวมาดูกัน โอ้โหเดี๋ยวดมนะ โอ้โหหอมสับปะรดมากๆเลยเพื่อนๆ เคยเปิดขวดไวน์ไหมเนี่ยกลิ่นเหมือนไวน์เลยนะนะ มีสองถังนะเพื่อนๆนี่หัวเชื้อแบบ ถ้าใช้คนเดียวอีกสิบปีก็ไม่หมดแล้วไม่เสียด้วยเพราะสูตรนี้เป็นท่านของท่านอาจารย์ธงชนะพรหมินะ ท่านเป็นเจ้าของสูตรนะสิบปีท่านท่านเอามาขยายก็ยังใช้ได้นะ นี่นะให้ดูนะว่าของเราของจริงนะไม่ใช่ว่า มโนแล้วก็ไปซื้อของคนอื่นมาแล้วก็มาทำคลิปนะไม่ใช่ อ่ะเดี๋ยวเรามาดู ส่วนที่ขยายแล้วนะเพื่อนๆ มันตลบอยู่ใต้ต้นไม้นะ นี่ขยายพร้อมที่จะไปใช้ได้เลยใช้ก็ นี่เห็นไหมเพื่อนๆนี่ขยายแล้วนี่ โอ้โหฟูฟ่องเลยนี่ โอ้โหเชื้อกำลังเดินแล้วเนี่ย เนี่ยพร้อมใช้งานเลยเพื่อนๆ พร้อมใช้งานแล้วนะ เพราะว่าเราขยายเราก็จะจดเอาไว้แล้วเราก็มาคอยค้น เนี่ยนะ เอาสองช้อนแกงนะหรือหนึ่งช้อนแกงก็ได้ต่อน้ำห้าลิตรนะ ผักก็งามแบบกินไม่ทันแล้วนี่เรื่องจริงนะเพื่อนๆไม่ได้โกหกนะ อันนี้เป็นการขยายนี่เห็นไหมเราจะจดไว้ด้วย เติมเกลือไปด้วยวันที่ยี่สิบเจ็ดเดือนสามหกเจ็ดนะเดือนสามนี้เดือนเก้านะเนี่ยขยายไว้ เพราะที่นี่มีน้ำมะพร้าวเยอะ แม่บ้านเขาขายไอ้นี่ ขายขนมหวานจะมีน้ำมะพร้าว นะ ก็เดี๋ยวนะหลบ เข้าแดดนิดนึง ครบถ้วนนะครับเพื่อนๆดูนะ มันบ้าใบจริงๆไอ้ ไอ้ปุ๋ยอินทรีย์ของเราที่เราทำเนี่ย ตอนนี้เรากำลังปรับสูตรเพราะว่าไนโตรเจนเขาสูงมากๆแล้วเราก็ต้องปรับ เวลาจะ ผสมใหม่เนี่ยหรือว่า ตัดกระถินมาทำใหม่เนี่ยเราจะต้องปรับสูตรแล้วไนโตรเจนให้น้อยลงแล้วไม่งั้นมันจะบ้าแต่ใบเนี่ยไม่ยอมออกดอกเพื่อนๆดูนี่มันสูงเกินหัวผมแล้วนี่ ปลูกแตงโมมานะแล้วก็เอาดินที่ปลูกแตงโมเนี่ยปลูกต่อเลยไม่ต้องไปพักดินผสมปุ๋ยลงไปแล้วก็ปลูกเพื่อนๆดูแล้วกันว่ามันงามขนาดไหนดู นี่นะ ถ้า การถ่ายทอดมีปัญหาขอโทษเพื่อนๆด้วยนะเพราะว่า เพื่อนๆก็รู้ใช่ไหมว่าผมไม่ใช่มืออาชีพ นี่การเป็นการถ่ายทอดครั้งที่สองนะ ไม่รู้ว่าเน็ตมันจะเป็นยังไงนะ เราก็ยังไม่รู้ มันก็ต้อง หาประสบการณ์ลองผิดลองถูกไปนะ แล้วก็ติชมมานะเพื่อนๆ เดี๋ยวมันจะยาวเกินไป เอาแค่พอรู้นะว่าที่เนี่ย ปลูกผักอินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์สารพิษจะไม่ยุ่งเลย ไม่มีเลยสารพิษของเรา ปุ๋ยหมัก พืชสด ดินหมัก น้ำปลาหมักนะ ใช้สามอย่างแค่นี้จริงๆ แมลงก็ไม่มีด้วยเพื่อนๆ มีก็มีนิดหน่อยแทบจะไม่มีเลยอ่ะ ใบสวยอะไรเพื่อนๆดูแล้วกันใบสวยไหมล่ะ สงสัยอะไรก็ถามนะครับ แล้วพบกันคลิปต่อไปนะครับ คนซ่อมรถปลูกผักครับ สุขภาพจะดีต้องผลิตเองนะ ไม่มีขายนะเพื่อนๆ สวัสดีครับ อ้าวแล้วสิออกทางไหนล่ะเห็นไหมคนนี่แหละ คนไม่ค่อยได้ถ่ายทอดก็อย่างเงี้ย ออกไม่ถูกละ ขอโทษนะครับ